ต่อไปเราจะมาดูเนื้อหาการบูรณาการทางด้านการท่องเที่ยวในศตวรรษที่ 21 กันนะครับ การบูรณาการการท่องเที่ยวในศตวรรษที่ 21 โดยมีการนำเทคโนโลยีมาตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวให้มีความน่าสนใจมากขึ้น เช่น เทคโนโลยี Virtual Reality หรือเทคโนโลยีที่เรียก VR ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่แสดงถึงความสมจริงสมจัง ได้รู้สึกเหมือนเราได้ไปอยู่ในสถานการณ์ท่องเที่ยวนั้นจริงๆ ทำให้นักท่องเที่ยวนั้นอยากจะไปสถานที่นั้น 2. ใช้แอปพลิเคชันเพื่อนำทาง เพื่อดูข้อมูลท่องเที่ยว แบ่งปันประสบการณ์การท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว ให้นักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่สนใจอยากจะมาเที่ยว 3. เทคโนโลยีทางด้าน IoT ทำให้สถานการณ์ที่ท่องเที่ยวนั้นมีความน่าสนใจมากขึ้น ทำให้น่าตื่นเต้น ยกตัวอย่างอย่างมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในห้องพักเพื่อที่จะลดค่าไฟได้ ตรวจจับการเดินทางบนเส้นทางการท่องเที่ยว เพื่อให้ทราบถึงพฤติกรรมของนักท่องเที่ยว และ 4. Big Data เป็นเทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลขนาดใหญ่บนระบบคลาวด์ที่มีความยืดหยุ่นสูง เพื่อความยืดหยุ่น จัดเก็บข้อมูลพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวได้ดี 5. ระบบปัญญาประดิษฐ์ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูล มีการรวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์กล้องวงจรปิดเพื่อสนับสนุนการจัดแผนการท่องเที่ยว 6. Smart City สนับสนุนการจราจร ความปลอดภัย การดูแลคุณภาพความเป็นอยู่ของนักท่องเที่ยว 7. Multiverse การท่องเที่ยวในโลกเสมือนจริง เสมือนเราได้อยู่ในสถานการณ์นั้น เช่น ในหนังเรื่องอวตาร ตัวอย่างเทคโนโลยี QR Code ที่นำมาใช้แก้ปัญหาในการท่องเที่ยว เช่น เรื่องอำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความเป็นมาทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม แต่มีความยากลำบากในการสื่อสารกับนักท่องเที่ยว ซึ่งจะมีการแก้ปัญหาโดยการใช้เทคโนโลยี QR Code ให้นักท่องเที่ยวสามารถใช้มือถือสแกน QR Code เพื่อให้ได้ข้อมูล สถานที่ ประวัติศาสตร์ และข้อมูลท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ต่อมานะครับเป็นเทคโนโลยี CRM หรือ Customer Relationship Management เป็นระบบบริหารจัดการลูกค้ามาประยุกต์ใช้ในการท่องเที่ยว เป็นเครื่องมือที่สำคัญในการจัดการบริหารของนักท่องเที่ยวให้มีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวที่ดี และให้ความพึงพอใจแก่นักท่องเที่ยวนั่นเอง ซึ่งหลักการของ CRM หรือ Customer Relationship Management เนี่ยเราอาศัยเช่น การจัดเก็บข้อมูลลูกค้า เช่น ข้อมูลการติดต่อ ประวัติการจอง และความต้องการ และความสนใจของนักท่องเที่ยว อย่างที่ 2 การติดต่อลูกค้า เช่น การสร้างตารางนัดหมาย หรือการตอบกลับนักท่องเที่ยวผ่านช่องทางอย่างมีระเบียบ 3. การจัดโปรโมชั่นและส่วนลดเพื่อเพิ่มยอดขายและความพึงพอใจของนักท่องเที่ยว 4. ติดตามนักท่องเที่ยวหลังการใช้บริการเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหา หรือตอบสนองกับความต้องการของนักท่องเที่ยวได้อย่างดี 5. วิเคราะห์ข้อมูลนักท่องเที่ยว เพื่อการวางแผนกลยุทธ์ การตลาด การบริการที่เหมาะสมกับนักท่องเที่ยว 6. ฐานข้อมูลนักท่องเที่ยว เช่น การจัดการการจองระบบการจองห้องพักออนไลน์เป็นต้น การใช้ CRM หรือ Customer Relationship Management ในการท่องเที่ยว ช่วยให้ธุรกิจสามารถให้บริการที่ดีตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เกิดความพึงพอใจ และสนับสนุนการวางแผนการตลาดทำให้แผนการตลาดเนี่ยแข็งแกร่งในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้อีกด้วย ซึ่งจะขอยกตัวอย่างชื่อโปรแกรมทางด้าน CRM ดังนี้ Sugar CRM Freshworks CRM Salesforce Oracle CRM Microsoft Dynamics 365 HubSpot CRM เป็นต้น ต่อมาเรามาดูการบูรณาการทางด้านคมนาคม เช่น แอปพลิเคชัน แสดงข้อมูลทางจราจรสาธารณะ ยกตัวอย่างที่ประเทศไต้หวันนะครับ เราสามารถที่จะดูที่จอดรถบริเวณใกล้เคียงที่เราต้องการที่จะจอดรถได้ทำให้เรามีความสะดวกสบายมากขึ้น และเราก็สามารถชำระค่าจอดรถโดยใช้เทคโนโลยีทาง IoT เช่น Smart Watch หรือการ์ดเป็นต้น และสามารถดูตำแหน่งรถบัส รถไฟจากแอปพลิเคชัน ซึ่งสามารถบอกได้ว่าตอนนี้รถบัสเองเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ไหน และรถไฟตอนนี้อยู่ที่ชานชาลาไหน 2. การใช้ระบบแชร์รถ อย่างเช่น Uber และ Grab ที่เราใช้กับปัจจุบัน 3. เทคโนโลยี Image Processing กล้องวงจรปิด ช่วยวิเคราะห์พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวสามารถแยกเพศ ซึ่งเราสามารถเก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ใน Big Data ได้ 4. เทคโนโลยี IoT ใช้อุปกรณ์เช่น ไมโครเวฟ เรดาร์ ตรวจจับแยกประเภทรถ เส้นทางเดินรถ เพื่อจัดเก็บข้อมูลการเดินทางของนักท่องเที่ยว และควบคุมระบบคมนาคม 5. Big Data จะเก็บข้อมูลการเดินรถ ประเภทรถบนระบบคลาวด์เพื่อความยืดหยุ่น และสามารถส่งข้อมูลนี้ให้ไปในระบบปัญญาประดิษฐ์ได้ 6. AI หรือปัญญาประดิษฐ์ ใช้เทคโนโลยี Deep Learning ในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อสร้างระบบจราจรที่มีประสิทธิภาพ และลดการติดขัดของการจราจร 7. ระบบการจองตั๋วรถไฟและรถบัส เพื่อความสะดวกสบายของนักท่องเที่ยว เพื่อให้การท่องเที่ยวมีประสิทธิภาพมากขึ้น 8. ระบบพิกัดดาวเทียม GPS และ Google Map เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัด แถมยังสนับสนุนการเดินทางที่ไปจุดหมายได้อย่างสะดวกและแม่นยำมากขึ้น ผมขอยกตัวอย่างชื่อซอฟต์แวร์ทางด้านคมนาคมนะครับ อย่างที่ 1 TransCAD เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการวางแผนการเดินทาง การขนส่ง ซึ่งใช้ในการออกแบบเส้นทางขนส่งคมนาคม และการวางแผนเส้นทางการขนส่ง 2. PTV Visum เป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการวางแผน การจำลองระบบขนส่งสาธารณะ มีความสามารถในการจำลองการเดินทางทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ 3. Urban Mobility Planner เป็นซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการวางแผนการเดินทาง การขนส่งในเมือง โดยให้คำแนะนำการเดินทางสาธารณะ เพื่อลดการแออัด และปรับปรุงคุณภาพชีวิตในเมือง 4. SimWalk เป็นซอฟต์แวร์จำลองการเดินทางเพื่อการศึกษาความปลอดภัยในการเดินทางสาธารณะ เช่น สนามบิน สถานีรถไฟ หรือย่านการค้า สรุป การบูรณาการทางด้านคมนาคมที่ใช้เทคโนโลยีมีผลที่สำคัญในการพัฒนาระบบการเดินทาง และการจราจรให้มีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้น